สวัสดีครับพบกับช่องบ่าวคิว Channel นะครับ มื้อนี้ก็มาเจอกับหลิวตี้คือเก่านะครับ มาขอแก้มือนะครับ มื้อนี้ก็เปลี่ยนผู้เล่นนะครับ คู่เพิ่นเปลี่ยนใหม่ครับ กดเริ่มแล้วครับมาแล้วครับ
จักตานี่วะ
จักเพื่อน อันนี้พวกผมบ่ได้สร้างนะครับ หลิวตี้มาท้าต่อนะครับหลิวตี้เป็นคนสร้างบ่รู้ว่าเล่นแบบใดแน่
เฮ้ยมันบ่บอกกดติดตามเลย
แต่เป็น อ่า เป็นโหมด ซี ซี ปกตินะครับ เล่นสองต่อสอง เราคิดจั่งใดนะครับ เกมนี้
ชิวๆครับสบายสบาย
สบายสบาย <laughs> เพราะว่าเคยชนะมาแล้วนะครับ
สบายสบายครับ
<laughs> อืม เห็นละอยู่ข้างหน้านี่ ตัวหนึ่ง
เก็บวันขี่เลย
ไป
เฮ้ยคิวคิวอย่าไปข้างหน้ามันอยู่ตัวหนามันอยู่ตัวหนาเฮ้ยมึงไปยังมึงผ่านเด้อมันคือแข็มวะคือ
จังว่าหาบ่เห็นเลยตอนนี้
มันอยู่บ้านกลาง
ตอนนี้ผมก็รอหาอยู่นะครับ พยายามบ่ประมาท เหมือนเขาสิล่อให้เราแยกกันบ่วะ เมื่อกี้ก็เห็นอยู่แถวนี้นะ เฮ้ย ช่วยแล้วโอ้โหกูล่วงแม่งเปิดตาแรกว่า เอาเลยวะโอ้เขาเตรียมตัวมาดีนะครับ สวยโอ้ซ้ำเลย ระวังโอ้ยบ่สิแตก สวย เขาปืนชาร์จนะครับ เฮาเล่นยากละ โอ้ ถือว่าเขาเตรียมตัวมาดีนะครับ ยอมรับเลย โอ้ ใจเย็นเนอะ <laughs> โอ
ผ่านแล้วโยโยม
้ เขาเอาเฮาเลยครับ ตาแรก
อีดูถือกูยิ่งหัวเด็กมาก
บ่เป็นหยัง แก้ไหม เดี๋ยวผมสิเล่นในเกมแปดเลยครับ
อี อีนี่มันเก่งลูกซองและอีโอมเนี่ย
มา
เออ
ผมสิเล่นระยะไกลนะ
อีโอมมันเล่นลูกซองเก่งนะ
ผมสิพยายามให้เขาบ่ดัน แต่ว่าที่เบิ่งมาเขาบ่ดันเราเดะ
อืมอีโอมไม่ได้จังหวะมันเล่นดีอีนี่
เดี๋ยวกูสิอยู่หลังบ้านฟาร์ม
มันออกเพราะ อีหลิวอยู่บ้านไหมอีหลิวอยู่บ้านไหม อยู่ขวาบ่ คือสีฟ้าอยู่ขวาบ่
จากกูเห็นตังไอ้ว่ากูนึกว่าคนตาลาย เด้เด้เด้ โอ้สาสโคปมัวละ
ดีดีวะ
โอ้ใจแป้วคือกันเลยว่ะ แพ้ตาแรกมา
ไอ้เหี้ยมันตายว่าหลอกมึง
หันละกูนึกว่าคนกูเห็นดำดำ
เฮ้ยเหี่ยวมากทางซ้าย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
มันอยู่สองตัวมันอยู่สองตัว
นำกันเลยบ่
เออ
มึงอย่ามึงอย่าดันหลาย เฮ้ยเฮ้ยโอ้
เฮ้ย
ช่วยละ โอ้เขาเตรียมตัวมาดีว่ะ
มันยิงมันหลอกกู
ก็หันละ เขาก็ต้องรออยู่แล้วคันเขาบ่เตรียมพร้อมเขาสิท่าเราเฮ็ดหยังวะ
อีหลิวบ่มีข้าว อีหลิวถือว่าบีบเจ็บนะ เหี้ยเหี้ยไอ้
ถ่าไอ้วออยู่ ไอ้วอกูยังหมุนบ่ขึ้นเลย
อืมผ่านโอ้สองตาจักบินเนี่ย
โอ้โห หัวแตก โอ้สองตาติดเลยว่ะ
มันเห็นมันเห็น
เราสิแก้เกมจั่งใดวะ โอ้เล่นยากเลยจังหวะนี้ แบบสร้าง damage บ่ได้เลย ซวยละ
ประสาทด้วยสุ
มึงมึงพยายามอยู่กับกูไว้
มึงก็เล่นปืนซาดแน่
พยายามอยู่กับกูไว้ก่อน
มึงจะเห็นปลายเกมบ่ค่อยเล่น
เอ้ามึงเขาก็เล่นง่ายตั่วมึงเห็นอยู่บ่
โอ้
ต้องแก้เกมดีดีละ นี่อยู่ข้างหน้าเลยโอ
ระวังมันหล่อเด้อ เอาเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคือมีระเบิดเอ้า เฮ้ย บ่เล่นระเบิดบ่แม่นบ่
ตายออกแล้วนะกดออกเทื่อเดียวมันสิรู้เลยว่ามันบ่เล่น กดออกกดออกซาดได้ไง
เฮ้ย คือโยนระเบิด คุยกันว่าบ่เล่นระเบิดนะ บ่แม่นว่ากูอ้างเด้อห่าเอ้ยกูแพ้สองตาก็จริงเว้ย
อีริวเล่นระเบิด อีนี่บ่ได้เล่น อีเหี่ยวมันเล่นระเบิด
อยู่นำมึงแม่นบ่
อืม
โอ้โหสามตา สามตาติด ไหม สั่นเลย อยู่ไสอยู่ข้างล่างบ่ เห็นละเห็นละ โอ้ โอ้เอามัน โอ้โห เอายังบ่จบว่ะ แม่เมื่อกี้อุตส่าห์ตัดเกมได้ละเอาไหมใกล้ละ เริ่มมาแล้ว อย่าดันเด้ออย่าดันเด้อ มาอยู่นำกู
กูแต่บักย้อนระเบิดนี่ล่ะ
เออบ่ปล่อยมันไป อย่างน้อยเราก็บ่ได้ตายระเบิดดอก
อีหลิวเหรอย้อน
เออเราคันเราตายระเบิดมันก็เพราะว่าอยู่เดี๋ยวเราอยู่นี่ล่ะ ให้เขาดันมาทางใหญ่เลย ข้างล่างบ่
โอ้ยอีหยงยิ่งมึง
ให้ริวก็เจ็บเติบอยู่ดอก ถือว่าแลกกัน
อยู่ข้างล่างสองตัวเล่นบ่นี่
บ่รู้เอ้าคือบ่อยู่นำกันก่อนเราน่ะ เออสองตัวกูเห็นปืนสีฟ้าฟ้ามันละ โอ้สี่ศูนย์ <laughs> เอาว่ะ คือเอามาคักแท้วะ สี่ศูนย์เลยเฮ้ยโอลงไปเฮ็ดหยัง โอ้ตายกูว่ามึงตายแท้ คันนอกให้ซ้ำ สวยยิงถึกโตด้วย โอ้โทษโทษโทษกูไปซ่าวะ
เออเออคิว มันมันน็อกอยู่ซ้ำ มันเล่นเอาปืนฉีดยา
มึงซื้อฉีดยาเลย
เงินกูสิบ่พอ
เดี๋ยวกูซื้อให้มา มาใกล้ๆ
กูซื้อแล้วเด้อปืนฉีดยา
เอ้า
เพราะกูบ่มี
กูก็บอกว่ากูสิซื้อให้โอ้ ถ้ากูนั่นเนาะ อิหยังวะ บ่เป็นหยังแพ้ก็ยอมรับตามแพ้ไป กูขนาดกูบอกว่ากูสิซื้อก็ยังมาซื้ออยู่ มักซะละโอ้
มันมาละเอี่ยวมาละ เอี่ยวนู่นละเอี่ยวนู่นละอีอยู่ตัวไกลอีอยู่ไกลคิวยา เอี่ยวมีไฟเอี่ยวมีไฟ ห้องหนึ่งห้องหนึ่งตัว เดเดมาตายแล้ว อย่าโดดเด้ออย่าโดดเด้อคอยหัว ย่างดู มันมาเลย ไปซ้ายแล้วไปซ้ายแล้วไปซ้ายแล้ว
สวย
เอี่ยวอีหลีซ้าย มันมาดิ มึงจะพอได้อีหลิวมันก็หนีไป
มา ตีตื้นเข้ามาได้ละ โอ้แม่นบ่เฮ็ดจั่งใดก็สิคืนมา
ซ้ายไปเลยมันอยู่ไปเลย พี่มาซ้ายมาซ้าย
ดิ หัวแตก
แตกว่ะล่มบ่ ซ้ำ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 
ซ้ำบ่ได้มันหลบแล้ว
นอกบ่นี่
น็อกน็อกไอ้หลิว
มันอยู่ไสวะ
อยู่บน ไปไปหลิวตี้ โอ้ พยายามสร้างระยะห่างไว้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ แม่งอีนี่อันตราย <laughs> อีนี่อันตราย ไปดี ไปดี
อืม
เริ่มตีขึ้นมาแล้วโอ้ด่านนี้เอาจั่งใดดีวะคันเขาเล่นเทิงคือเราจบเลย เล่นยากมากเลยด่านนี้ บ่มาแล้วล่ะ วงขนาดนี้แล้ว
เอ้ามึงเฮ็ดหยังเนี่ย
กูบ่ได้วาง
เอ้าคือบักขึ้นมาได้วะ เอ้าคือบักได้ เดี๋ยว โอ้ได้ครับ โอ้ฟันเฮาอ่ะ โอ้
โอ้ซวยเราน่าจะไป
ทั้งสองเลยล่ะ
เราน่าจะไปยิงแต่แรก เราโง่เอง เราโง่เองเว้ย
สู้ได้อยู่นะสู้
เราใจเสาะเอง เราต้องเอาแล้วล่ะ บ่มีหยังจะเสียแล้ว
อีนะกูไว้
มันก็ประมาทบ่ได้ล่ะ
อีโยมนี่แหละ
เด้
อยู่ไส
ขวาขวา เห็นบ่
กูน่ะเห็นอยู่สองตัว
เฮ้ยเฮ้ย ใช่โอ ตัวเดียว
อยู่ห้อย
โหออกมาแล้ว
เดี๋ยวยี่สิบเห็น ในบ้านใหม่ในบ้านใหม่
คันเราดันไปนั่นน่ะก็ดันเนาะโอ้ มันไม่มีอะไรจะเสีย
ซื้อตายเกิดเด้อซื้อตายเกิดเด้อ
ซื้อแล้ว คันโตหนึ่งตายเราก็เล่นง่ายเลยล่ะ
มันต้องแบบนี้แน่มันยังขาดเลยไอ้เหี้ย แบบนี้กับมันนะ
มันอยู่แต่ว่าเราก็เสี่ยงคันเราแพ้อีกตาหนึ่งคือจบเลยเดะโอ
มันจะตา
มันพลิกยากนะคันเราแพ้อีกตาหนึ่งอันนี้เรายังแบบลุ้นตีเสมอห้าห้าอยู่เดะ
นี่ใส่
เนี่ยคัน
เออนี่ซ้ายที่ซ้าย
มาแบบนี้นะเขาสิเริ่มนิ่งแล้ว คันมาแบบนี้นะ
หืม
สไตล์เขานะ
เขาจะประกาศแล้วมันเล่นอันนัด
เขาสิเล่นเชิงกับเราละ
อืมประกาศแหลกแล้ว
อืม เข้าไปแค่สิบสี่เองโออย่าเสี่ยง
อีหลิวอีหลิว
สูบเลือดมา
เดี๋ยวอีหลิวบ่นี่
บ่เหลือเขา
มาแล้วมาแล้ว
อย่าระเบิดก็พอ
ใช่ใช่ขวาขวาขวา ขวา
หาหาพอมีลุ้นขึ้นมาแล้ว
โอ้ยตาเดียวจบสิบสองวินะ
โอ้ไงยังเดือด เต็มที่
โอ้กูเอาใจเอ้ยเบอร์แม่งไม่มาแบบนี้ขี่บ่ออกเลยกูเฮ็ดหยังบ่ได้เลยมัน
เออ <laughs> จุกคือกันเด้อเจอแบบนี้บ่เคยเจอตึงแบบนี้มาก่อนเลย ใจสั่นเลยแหละ
อ๋ออยู่ตรงนี้ละอยู่ตรงนี้ละมันมีสิทธิ์อ้อมล่างเลยเด้ออีโอมกูเห็นลายตาละกูเห็นอีโอมอ้อมล่างลายตาละเดี๋ยวอีหลิวมาละอีหลิวมาละ
อยู่ไส
ตรงนี้เดี๋ยวนี้
ต่อหน้านี่บ่
เออกูนั่งย่ออยู่นี่เหี้ยมวยนี่
บ่แม่นสิอ้อมหลังบ่วะ
อีโอมน่ะตัวอันตราย
เฮ้ยเฮ้ยกูว่าแล้วโอ้ขอโทษว่าโอ้มันอ้อมอีหลีเอาไอ้หลิวให้ได้เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ข้างหลังมึงเอออยู่ข้างหลังโอ้ตาสุดท้ายวะ
อ๋อบ่แพ้บัดนี้
ยังมันต้องเจ็ดรอบตัดสินโอ้
เนี่ยกูขี่ออกแล้ว
อืมพลาดเลยกูระแวงเกินไปวะระแวงจนบ่ทันระวัง
ละอีหลิวมัน
เอาด่านนี้พอได้อยู่
โอ้
อันนั้นมันมันอ้อมหลายทางได้เด้อันนี้มันที่ราบอันนั้นมันขึ้นโนนลงโนนเลย
เดี๋ยวใส่ไปเจอสิ
ซ้ายก็ซ้าย
อันนี้ใช่ปะเฮ้ยนี่นี่
เด้เด้เด้
เดี๋ยวให้โยมข้างหลังมึงให้โยมมึงไปเบิ่งโยมเด้อ
เออมึงอย่าพลาดเด้อ
เออ เออเออ
เรียบร้อย ได้บ่โอซ้ำเลยโอโอซ้ำเลย สวย เออ หกต่อหกว่ะ แม่รอบตัดสินโอเล่นสไตล์เดิมอย่าลงไป คันลงไปสิเป็นเกมเก่าเลยล่ะ โอ้ บ่มีโอกาสให้แก้ไขแล้วเด้อโอ
รอบนี้ละ
ตาสุดท้าย เราสิยึดครองแชมป์ไว้ได้บ่หรือเราสิถูกทำลายแชมป์ เหมือนเดิม นั่นเขาก็มาเหมือนเดิมคือกัน นิ่งไว้ ส่วนมากไอ้หลิวเลาสิบ่นิ่งเท่าเราดอกนะเห็นบ่ โอ้ใจเย็น มันอาจสิเล็งเราอยู่ก็ได้ มึงตั้งบ่
อืม อยู่ให้มากหลังอยู่ ซึ่งนี้มันมักประตูหลังนำกัน แต่วงมาเราเสียเปรียบเขาหลาย
แม่น เอาเลยบ่
อืม
เฮ้ย
เทิงๆเหรอ
ข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ย โดดลงมาแล้วโดดลงมาแล้ว ถ้ากูลืมกูลืมซื้อปืนนี่นะ พวกมันดีพวกมันดี คือคือบ่ลง
พันยาก่อน กูว่าโอ้
แล่นลงขวาแล่นลงขวา ตายวะตายวะ นั่นล่ะ ปืนมันบ่นิ่งส่ำมึงดอก
กูก็หวั่นๆอยู่เดะ
ตัวในวงมันบีบ
เอ้าฆ่าตัวตาย ฆ่าตัวตายแล้ว ฆ่าตัวตายแล้ว ชนะครับ
เพื่อนทาแล้ว
ชนะครับชนะครับชนะครับ จบเกม
โอ้แม่งครึ่งชั่วโมง
โอ้โคตรเดือด คลิปนี้ก็จบไปกันแล้วนะครับ โอ้ เจอกันแบบดูเดือดเลยครับ ชนะไปในสกอร์เจ็ดต่อหกครับ โอ้หลิวตี้ถือว่าเตรียมโตมาดีนะครับมูมาถือว่าเก่งเลยทีเดียวนะครับ ฆ่าพวกผมไปตั้งเก้าคิวนะครับ โอกาสก็ฆ่าไปเจ็ดครับ ผมฆ่าไปแปด คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวคิวนี้นะครับ ผู้ใดอยากท้าอีกก็เจอกันครับผม คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ